หัวข้อที่เราจะนำเสนอนี้ไม่ได้มีหลักฐานปรากฏแน่ชัด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง จะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ หรือจะฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ สรรพสิ่งต้องการกวาดล้างโลกทั้งหมด เพื่อรีเซ็ตโลกขึ้นมาใหม่ ในขณะที่ดินแดนวิมุตตะของพระศาสดา ก็พยายามอย่างที่สุดที่จะปกป้องชีวิตมนุษย์ทั้งหมดเอาไว้ เป็นสงครามที่ต่อสู้กันมายาวนาน แต่สงครามทั้งหมดนี้จะจบลงในยุคของพระศาสดาที่ชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรที่ได้ทรงเสด็จลงมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์ไหนที่คิดทำลายล้างโลก มีแต่ลัทธิเดอกูราที่ยังไม่ตายหรือสูญหายไปจากโลกใบนี้ หลังจากสงครามแอตแลนติสของพระเจ้าจบลง แอตแลนติสเป็นสงครามระหว่างพระเจ้ากับพระศาสดา แม้แต่ในปัจจุบันนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ เรียกว่าพระเจ้ากับดินแดนวิมุตตะ มาดูตัวอย่างกันตามนี้ เริ่มจากพายุไต้ฝุ่นโลมาน้อย ที่ตอนแรกกรมอุตุในทั่วโลก เชื่อมั่นว่าพายุลูกนี้จะแค่เดินทางเฉียดเฉียดญี่ปุ่น แล้วสลายตัวออกไปที่ทะเลจีนใต้ทางตอนเหนือจากนั้นก็ดูเหมือนว่าประเทศในแถบนี้จะรอดจากพายุโลมาน้อย เพราะเพิ่งเจอฤทธิ์พายุลูกที่สิบไห่เฉินเข้ากันแบบเต็มๆ แต่ต่อมาพายุโลมาอ้วนน้อยกลับไปดูดเอามวลฝนพายุต่างๆมารวมกับตนเองจนอ้วนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วค่อยๆเคลื่อนที่ออกจากทะเลจีนใต้ตอนบนไม่เข้าประเทศไหน นั่นอาจจะเรียกได้ว่าเกิดจากพลังของเหล่าดินแดนวิมุตตะที่คอยปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของพวกมนุษย์เอาไว้ให้เจ้าโลมาอ้วนดูดเอามวลฝนที่อยู่ใกล้ๆเอาไปทิ้งที่อื่นให้หมด แต่ด้วยพลังของวิมุตตะนี้มันคือสิ่งที่คอยสร้างความหงุดหงิดให้กับการทำงานของพลังงานสรรพสิ่งที่เรียกกันว่าพระเจ้าภายใต้รหัส หกหกหก ให้ทำงานล่าช้าในหลายครั้งมากแต่ยิ่งมีพลังต้านมากขึ้นเท่าใดจากดินแดนวิมุตตะพลังของสรรพสิ่งก็ยิ่งเพิ่มทวีการทำลายล้างที่รุนแรงเพิ่มขึ้นในโลกใบนี้ ในที่สุดในวันนี้ญี่ปุ่นก็ไม่รอดจากพายุโลมาอ้วนที่ถูกพลังคลื่นลมจำนวนมหาศาลตีกลับให้ถอยหลังย้อนกลับมาที่เดิมและให้เปลี่ยนทิศทางเดินเข้าถล่มประเทศญี่ปุ่นเพื่อบีบให้เจ้าโลมาอ้วนเข้าโจมตีเกาหลีเหนือและจีนต่อไปให้ได้เพื่อให้เกิดความแน่ใจว่าพลังงานของดินแดนวิมุตตะจะไม่ส่งเจ้าโลมาอ้วนออกไปในที่อื่นสรรพสิ่งจึงสร้างพายุอีกลูกขึ้นมาตามประกบพายุโลมาน้อย ที่จู่ๆก็เริ่มปรากฏขึ้นบนหน้าจอเรดาร์ตรวจสภาพอากาศ ซึ่งมีพลังดูดมหาศาล และก่อตัวใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วในชั่วข้ามคืน และมีกำลังดูดเอามวลฝนที่กำลังถล่มมณฑลเหอเป่ยของจีน เหนือเขื่อนสามผามารวมตัวกับพายุลูกใหม่อย่างรวดเร็ว วันนี้จึงทำให้ฝนหยุดตกลงทั้งหมดในที่มณฑลหูเป่ย แต่นั่นก็แค่ดีใจได้เพียงไม่นาน เมื่อพลังดูดมหาศาลของพายุลูกใหม่นี้ มีกำลังมากถึงขนาดดูดเอามวลพายุจากตอนใต้ของประเทศคีร์กิสถานให้ลอยผ่านมณฑลต่างๆของจีนอย่างชนิดรวดเร็ว และมาทำหน้าที่รับไม้ต่อจากมวลพายุที่กำลังถล่มมณฑลหูเป่ยในเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันนี้ และพลังดูดของพายุลูกใหม่นี้ก็จะดูดเอาพายุเจ้าโลมาอ้วนน้อย เพื่อบังคับทิศทางให้เข้าร่องมรสุมเดิมของอดีต พายุไต้ฝุ่นไห่เฉิน ที่พายุโลมาน้อยเริ่มแตกตัวออกเรื่อยๆ จากพลังดูดของพายุลูกใหม่ที่จะต้องทำหน้าที่เข้าประเทศเกาหลีเหนือและจีนให้ได้นั่นเอง สรรพสิ่งต้องการกวาดล้างโลกทั้งหมดเพื่อรีเซ็ตโลกขึ้นมาใหม่ ในขณะที่ดินแดนวิมุตตะของศาสดาก็พยายามอย่างที่สุดเพื่อจะปกป้องชีวิตมนุษย์ทั้งหมดเอาไว้ เป็นสงครามที่ต่อสู้กันมายาวนานมาก ส่วนสงครามมหาเทพมหานครแอตแลนติสที่หายสาบสูญไปนั้น พระศาสดาเดอกูราที่ยังไม่ได้ตายไปจากสงครามที่เกิดขึ้น เดอกูราได้นำวิวัฒนาการองค์ความรู้จากพระเจ้ามาสอนในสิ่งที่ผิดๆให้กับพวกมนุษย์ในยุคนั้น จึงทำให้มนุษย์ในยุคนั้นมีเทคโนโลยีและมีวิวัฒนาการที่ทันสมัยอย่างสุดโต่งและมีการสอนแบบผิดๆในเรื่องความไม่เชื่อในอำนาจของสรรพสิ่งหรือเรียกกันว่าพระเจ้า เดอกูราจึงหลงประมาณตนว่าเป็นผู้มีอำนาจตัวจริงบนโลกใบนี้ แต่สรรพสิ่งเป็นเพียงแค่องค์ประกอบที่จะทำให้เดอกูรามีความสำเร็จและยิ่งใหญ่เหนือกว่าทุกจักรวาลในทุกๆกาแล็กซี่ การต่อสู้ในตำนานหลายๆเล่มของมนุษย์ที่กล่าวถึงเทพเจ้าจึงได้เกิดขึ้นในตอนนั้น ซูส ราชาแห่งเทพเจ้าจึงได้สั่งให้เทพโพไซดอนลงมาทำให้น้ำท่วมทั้งนครแอตแลนติสและจมหายไปมาเท่าทุกวันนี้ ว่ากันว่าก่อนที่นครแอตแลนติสจะจมหายอยู่ใต้ท้องทะเลนั้น ผู้คนในนครแอตแลนติสได้ถูกเหล่าเทพแห่งไฟคลอกตายเป็นจำนวนมากจากการระเบิดของภูเขาไฟที่รุนแรงที่สุด ทั้งดินโคลนถล่มและพายุได้พัดทำลายนครแอตแลนติสจนสิ้นซาก หนึ่ง ว่ากันว่ามีมนุษย์ส่วนหนึ่งสามารถหนีไปอาศัยอยู่บนดาวดวงอื่นได้ และยังคิดถึงลูกหลานของพวกเขาอยู่ที่ดาวโลก สอง มีมนุษย์กลุ่มหนึ่งเลือกที่จะอยู่บนโลกและได้สร้างอารยธรรม งานประติมากรรม การก่อสร้างที่สลับซับซ้อนที่สำคัญเอาไว้เป็นสัญลักษณ์ในทั่วโลกก่อนจะสิ้นชีวิตลงทั้งหมด สาม กลุ่มลูกหลานที่ศรัทธาพระศาสดาเดอกูราที่ยังมีชีวิตรอดบางส่วนที่แอบหลบหนีไปอยู่อาศัยในที่มืดมิดทุกแห่งทั้งหมดในโลกในตอนนั้น ส่วนเดอกูราถูกคุมขังเอาไว้ให้ทรมานในสถานที่ปิดสนิทและไม่มีผู้ใดค้นพบเจอ และกลุ่มคนที่รอดก็ได้รอคอยพระศาสดาองค์ใหม่ลงมาบนโลกและฉวยโอกาสเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์สายพันธุ์เก่าแก่เข้าไปปลอมปนกับมนุษย์ในรุ่นใหม่และสืบพันธุ์ลูกหลานกับมนุษย์กลุ่มใหม่และออกลูกออกหลานมาเป็นกลุ่มคนที่ไม่เชื่อต่อพลังของพระเจ้าและคำสอนของพระศาสดาพระองค์ใหม่ มนุษย์พวกนี้จะเชื่อในเรื่องการบูชาเงินเป็นลัทธิแห่งความกระหายและโลภมากชอบเอาเปรียบและกดขี่ข่มเหงต่อลูกหลานของมนุษย์โลกรุ่นใหม่และชอบใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ และที่สำคัญที่สุดก็คือความเชื่อในการกินอวัยวะของเด็กๆลูกหลานมนุษย์รุ่นใหม่ที่เดอกูราสอนเอาไว้ว่านั่นคือยาอมตะที่ดีที่สุดของจักรวาลเพราะเด็กมนุษย์ที่เกิดในครรภ์นั้นจะถูกสร้างขึ้นมาจากพลังของสรรพสิ่งที่ให้พลังชีวิตจำนวนมากที่ไปสร้างอวัยวะต่างๆของเด็กๆในขณะนั้น ตอนนี้ลูกหลานเดอกูรากำลังระบาดออกไปทั่วโลกและล้วนมีพลังอำนาจและอิทธิพลต่อโลกใบนี้ทั้งหมด ลูกหลานของเดอกูรายังมีอำนาจในสภาการเมืองในทั่วโลกมีอำนาจในทุกศาสนาทั่วโลกมีอาวุธที่ทันสมัยที่สุดในทั่วโลกและทั้งหมดก็มีส่วนในการทำลายทรัพยากรธรรมชาติของโลกทั้งหมดด้วย แต่สงครามทั้งหมดนี้จะจบลงในยุคของพระศาสดาที่ชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรที่ได้ทรงเสด็จลงมาเรียบร้อยแล้วที่ก่อนหน้านั้นพระองค์กำลังจะถูกส่งลงมากวาดล้างมนุษย์กลุ่มนี้ให้สิ้นซากก่อนที่จะมีพระศาสดาทุกพระองค์ของศาสนาในปัจจุบันนี้แต่ก็ถูกทัดทานจากดินแดนวิมุตตะเอาไว้ด้วยเหตุผลความสงสารและเวทนาต่อมวลมนุษย์ทั้งหลายนั่นเองเชื่อไม่เชื่อก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองถ้าเป็นจริงมนุษย์จะได้เลิกสับสนกันเสียที